ครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกหก ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยวันนี้ฉันก็จะพาแกมากับรถด่วนพิเศษขบวนที่ สิบสาม นะกรุงเทพเชียงใหม่นะต้นทางออกสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรตอนนี้เราก็ลงจากสถานีขุนตาลมาแล้วลงเขามาแล้วนะด้วยความเร็วไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูสะพานทาชมพูนะหรือที่ชาวลำพูนเขาเรียกว่าสะพานขาวนะสะพานขาวหรือสะพานทาชมพูนี่ตั้งอยู่ระหว่างสถานีขุนตาลนะสถานีขุนตาลและสถานี ทาชมพูนะครับผมของอยู่ของจังหวัดลำพูนนะครับผมนะ อ่าเขาก็จะก่อสร้างเมื่อปีสองสี่หกหนึ่งนี่เนี่ยด้านหน้านี่นะครับผมสองสี่หกหนึ่งเสร็จสองสี่หกสามลูกสมโค้งทาสีทาสีขาวนะแบบสถาปัตยกรรมตะวันตกเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กปกตินะโดยปกติทั่วไปสะพานรถไฟเขาจะเป็นเหล็กนะจะสร้างเป็นเหล็กแต่ตอนนี้ไอ้ที่เขาสร้างเป็นปูนเนี่ยเนื่องจากตอนนั้นเขามีวิกฤตในเรื่องเกี่ยวกับสงครามสงครามนะแกก็ไปเปิด Google Google ดูเอามั่งเหอะนะ <laughs> นะเมื่อก่อนรถไฟเขาจะทำเป็นเหล็กเพื่อทนต่อแรงสั่นสะเทือนและอ่อนตัวได้ดีนะครับผมนะตรงข้ามของไอ้สะพานทาชมพูนี่ก็จะมีวัดทาชมพูนะอยู่ตำบลทาปาดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับผมก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดลำพูนนะครับผมนะจังแลนด์มาร์คของจังหวัดลำพูนใครไปใครมาก็มาถ่ายลงถ่ายรูปนะหรือว่าจะเป็น F ทรง เอฟ ซี คนรู้จักก็ทักฉันมาว่าพี่ทัศน์ไปไหมวันนี้ไปไหมฉันก็จะเบาให้แกได้ถ่ายลงถ่ายรูปสวยงามแล้วฉันจะเบาให้เลยนะหรือจะให้เปิดโฟนเปิดไฟเปิดวีดเปิดอะไรเนี่ยแต่ก็อยู่ในระบบในกรอบในร่องในรอยนะอ่าส่วนที่ข้ามมาเนี่ยเขาเรียกว่าแม่น้ำแม่ทาฉันก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยไอ้ที่ข้ามข้ามเนี่ยฉันนึกว่าเป็นไอ้อะไรอะแอ่งน้ำอ๋อมันเป็นเขาว่าเป็นแม่น้ำแม่ทาเหรอโอ้โหนะตอนนี้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะรุ่งเรืองมีรีสงรีสอร์ทมีร้านกาแฟร้านกาแฟนะแต่ช่วงนี้เนี่ยมันช่วงเช้าก็คงยังไม่ตื่นกันมาประจวบกับที่ว่าเห็นไหมเห็นเหมือนรอยฝนตกฝนตกไหมก็เลยผู้นักท่องท่องท่องเที่ยวก็เลยไม่ค่อยได้มาท่องมาถ่ายกันนะอยู่วันนี้นะโอ้สวยงามแล้วอากาศก็สดชื่นเพราะว่าเดือนตุลาคมนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะมันก็มองอะไรเขียวสวยงามไปหมดประจวบเหมาะกับคนที่ภาคนี่อาจจะมีความลงความรักนะครับผมนะก็เลยดูอะไรสวยงามไปหมดเขาบอกว่าคนที่มีความรักนะอยู่ในช่วงแห่งความรักมันก็จะอบอุ่นแล้วก็มองอะไรสวยงามไปหมด นะครับผมนะก็เป็นสวยจริงๆอ่ะมันงามจริงๆนะมันเขียวจริงๆมันดูสะอาดสะอ้านสบายอกสบายตรงสบายตาจริงๆเลยนะเดี๋ยวแกดูนะ นะใครผ่านไปผ่านมาหรืออยากอะไรอยากไปเที่ยวก็มาถ่ายลงถ่ายรูปกันเนอะก็อย่างที่บอกนะทักมาก่อนทักมาก่อนว่าพี่ทัศน์ไปไหมวันนี้ฉันจะไปถ่ายรูปนะทักมาทักมาถ้าไปนะถ้าไปนะพี่ทัศน์ก็ช่วยเบาให้หน่อยนะพี่ทัศน์ช่วยเปิดไฟหน้าให้หน่อยพี่ทัศน์ช่วยโบกมือให้หน่อยพี่ทัศน์ช่วยโผล่หงโผล่หัวมาหน่อยแม่ พี่ทัศน์พี่ทัศน์พี่ทัศน์ทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวมาพบมาเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวฉันจะเอาภาพสวยๆมาฝากอีกเนาะ